สวัสดีค่ะ โอ้เสียรองเท้า วันนี้เราจะไปเก็บดอกแค อยู่ใส่พ่อ
ซอยกัน
วันนี้จะมาทำอะไรคะ ต่อไป
อันนี้คือ ดอกแค
นี่ ดอกแคที่ไอ้บอกแค
ดอกแคที่ไอลืมนี้
ดอกแค ที่ไอ้บอกแค
<laughs> ดอกแคที่ไอลืมครับ
นี่วันนี้จะมาเก็บดอกแคนะคะ เอาพอมาทายแพ้สิเก็บเอง
โอ้ย
เร็วมา เก็บจากไหนล่ะ
ทายก่อนเดี๋ยวบอกหาเนี่ยมาเนี่ยมาให้ก่อนเนี่ยมาใส่ก่อน
ต้องต้อยเอาบ่
มันจะได้ซอยเอาดิมันสูง
นี่นะคะ ดอกแค ที่ไอ้บอกแค ดอกแค ที่ไอ้บอกแค คนใจดำเลยทำว่าแค่บ่ได้ นี่บ่รู้ว่าอีเมลแล้วสิเอาไปเฮ็ดอีหยังนะคะ อุ้ยอีหยังนี่ตัวน้อยๆอันนี้คืออะไรคะผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกหนูได้ด้วยจ้า อันนี้มันคืออะไร พ่อดำๆนี่มันคืออีหยัง นี่
ตัวพี่ไข่พี่ไข่ไข่
ยะ
ไข่แม่งเอียงกูก็รู้กัน วันนั้นเขาก็ไปล่างออกคือ
อันนี้ล่ะ อ๋อพาพาไปเดินทางไกลบ่นี่
ไม่ลูกเสือด้วยนั่น
ไหนสี่มาได้ไหมต่อย
หัวนี่นี่ดอกดำๆนี่บิดเอามือมือมือบิดเอา
มันหน่อยอยู่เด้
เออได้ได้ดอกแค่กินดอกน้อยๆนั่นแหละ
ถ่ายหน้าปกนะจ๊ะอันนี้ได้บ่
ได้คือกัน
เห็นดอกบ่
สิได้ขึ้นสิได้ขึ้นตัดลงมาอีกอยู่นี่นี่
อันนี้คืออันต้นของผู้ใด
เฮ้านี่แหละ สองต้น ตัดลงมาให้มันเลยให้มันต่ำๆเวลามันเกิดมันโป่งจะอยู่ต่ำๆเก็บง่ายๆ นี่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  เออเนี่ยอย่าอย่าลูดเอาไหมเด็ดเอาไหมเด็ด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 เอาอย่าลูด
อย่าได้หอดใบอันนี้ นี่นอนบ่นี่พ่อ ใช่ อีเมียบ่
นี่นี่ต่ำๆนี่
ต่อหัวมาแล้ว
นี่ขันเท้าขันเท้าตัดตัดออกก็ดิแตกออกมาข้างๆต่ำๆเก็บไง
เพราะว่าไทย พอไทย
เอาเดินทางไกลสมัยนั้น ไม่ลูกเสือด้วยนั่น
เอาอีแม่มาขึ้นเถอะลูก
มันก็บ่เป็นตาได้กินเนาะไฟปิดเหรอ
เออเออ
อันนี้มันเอียงนะแม่
หมากอ่อนมัน อ่อนนั้นเอ้ยยอด
ยอดมันนี่ยอดยอดลูกนี่นี่นี่ยอดอ่อนนี่ นี่ เด็ดเอา นั่นแม่ยอดอ่อนๆนี่
นี่บ่
เออนั่นน่ะ
มันเป็นงูเขียว
มาแก่ด้วยนั่น
เอา
มามา
อีแม่กระเด็ดจังซี่
บ่แม่นมันจะไปกินจั่งใดล่ะนั่นนี่
มันแก่แล้วว่าเอา
มันอ่อนนี่
นี่ก็คือกัน
บ่คือนั่น
ก็คือ
นี่เด้
มันเกี่ยวหยัง
อันนี้ออนบ่แม่
บ่แก่ถ้ามันมีหน่วยก็มันมีในนั่น
เป็นแต่บ่ถือเลข
มันก็แก่
เบิ่งมาเบิ่งสิผ้าสิผ้าดิ
เคยมีคนอยากให้รีวิวสวนหลังบ้าน
อ๋อมันคือบ่มีดอก
อันนี้ก็เป็นหมองเก็บทาน
มื้อนั้นคือดอกหลายอยู่
อันนี้พอมันนี่ อันแม่เอาไปต่อย
บ่ โอเค
ไม่ทำแล้ว
นี่อันนี้จะหกนิดนึงนะคะ
ใส่ทานเอาทานที่เสียไปใส่เบิด
หุ่นท่านที่พ่อไปเก็บไว้หุ่นละ ท่าน
ตะกี้พากันมาเอาทาน
บ่ ท่านที่พ่อไปปลูกไว้หุ่นเอาไปเสี่ยงไว้หุ่น
มันสิเสียบ่
ของคนบ่อยู่เนาะท่านหายเรื่อยๆ
ผู้ใดสิมาลักทาน
<laughs> เอาบ่รู้เลย
ตะกี้เป็นหมองเลี้ยงไก่พ่อเยเตี้ย
อืม
นะคะมัน เฮ็ดไว้เพื่อเก็บทานแต่ว่า แต่ว่ามันสิเสียสมมุติก็เลยเปลี่ยนแล้วเอามาทาน
เก็บของเก่าครับพวกยางพวกฟืนพวก
ผู้ใดตัดต้นดอกข้าว
นู่นนี่นั่น พ่อใหญ่ให้เขามาตัด
เอ้ยเมียใส่หัว
มันสูงมันนี่
หลายเทื่อแล้ว
นี่ มันสูงเลยทีนี้มันเสี่ยงเวลาถ้าเกิดพายุมาเนี่ยพายุฤดูร้อนอย่างพวกลมมาแห้งเนี่ยก่อนจะฝนเนี่ย
อ๋อ
นี่มันไปใกล้บ้านเงี้ยป่านี่
แม่น
ย่านมันล่มไปใส่บ้านเงี้ยป่ามันสูง มันหลายปีแล้ว
คนใจดำ
มันสิเดือดร้อนเฮ้าเดือดร้อนเพิ่น มันสูงหลายก็ได้ห้าเทียมันล่มมันยังมากวะ เลยเอาออก
มันคือต้นของเฮาบ่
เมียนตะกี้มีสองสามต้นหุ่นนี้
จำได้ตะกี้หม้องนี้เป็นสวนป่ากล้วยพร้อม
อืม ตะกี้ตะกี้ผู้ใดเป็นการเป็นงานก็มาเอา
เขาเจ้า
บักพร้าวบ้านเฮานี่แหละขอบักพร้าวเฮียนเฮานี่แหละเฮ็ดบุญเฮ็ดงาน
ย่านย่านเดี๋ยวย่านมันตกใส่หัว ได้อีกอยู่เนาะนั่น
ต้นนี้เนาะ ยอด นี่ครับ
โอ้ยอย่างที่เป็นของกิน
เกษตร รั้วกิน
แม้แต่ผักแม้แต่หญ้าก็บ่เว้นนะคะ
รั้วกินได้นะครับ
ผักหญ้าก็บ่เว้นแล้ว
กี้ตะกี้ต้นผักขี้เหล็กอยู่นี่สามต้นนี่ลูก
แต่กี้มันเป็นป่าเด้หลังหลังบ้านเฮาน่ะ
เก็บเก็บ เก็บเก็บผักขี้เหล็กก็เก็บไว้อยู่นี่แหละ ไปแกง มันเป็นสีคู่กันกับต้นดอกแค่นี่แหละต้นแค่ นี่ น้อยนี่ยอดร้อนจังสี่ลูก ยอดแค่นี่กินได้หนึ่งได้เอาไปหนึ่งได้เด้ หนึ่งใส่ปลา แล้วคนแก้ว คนแก้ว เอ่อ ส้มๆจักหน่อย
แต่คือสิบ่มีแล้วล่ะเบิ่งทรง อื้อมาทำนี่ล่ะ ไปตื้มกัน
อืมเอาหลายๆเอาหลายมันนี่ เอากินหน่อยๆพอเสียดายนี่ มันจั่งแซ่บโอ้ย
ไม่หนึ่งเก้าได้นี่
เบ้ย
ชนะพ่อ
นี่ว่าไม่หนึ่งเก้าบ่นี่
แพงสี ประจำโรงเรียน
บ่ได้ยินคนเอิ้นชื่อนี้โดนแล้วเดะ
เออน้ำมันเขาเนี่ยแหละบ่อยากอายเลยทายกล่องไป แพงสีโหลดเอาอู้หักแพงตา
อยู่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าหยอกเนาะ
บ่ค่อยเอิ้นตาหน่อย
กับอั่นอยู่โรงเรียนผู้เอิ้นกัน เด็กน้อยเอิ้นกัน
แพงสี อันนี้เด้ง
คือว่า คือว่านี่เด็กน้อยมันล้อกันเนาะครับล้อกัน
เกิน
อ่า อันนี้ก็อยู่นี่เด้นี่ นี่
บ่ไปตำจักเที่ยวมันบ่แซ่บนะ
พ่อใหญ่เอาไว้ให้กินสุกบ่อยากให้ตำ
เคยเด็ดไปจักอันไปเพาะ
มันแซ่บตั่วนี่ไงครับบักหุ่งก็บ่ได้ซื้อ อยู่หลัง อยู่หลังบ้านเจ้าของเองนะครับกำลังซอน นี่อันนี้เขาเอิ้นบักหุ่งหัวเหลืองเนาะครับนี่
เนี่ยไปหา
เฮ้ยนี่ก็กำลังจะเหลือง
ไม่แพ้ต้องหากางเกงยีนกางเกงยีนตัวที่ใส่ไปข้างหลัง
อืม
หาเพิ่นเสีย
กินเบิ่งเลยเด้ครับนี่หวานหวาน
อยู่หาวนั่นเด้นั่นหาวนั่นก็มีนั่น นี่แหม่หาวนอกนั่น
เบิ่งแล้วบ่มี
บ่จ้า
ต้องหาอัน
แม่นมื้อนี้มื้อสุดท้ายมื้ออื่นมาหับเด้อ
เอ่อเครื่องแต่งกายเดิมครั้งเดิมที่เราไปถ่ายภาพยนตร์คลายอ่อนเนาะเพื่อให้มัน
จำได้ปะล่ะ
เป็นต่อเนื่องจำได้แต่ว่าหาบ่เห็น
เอ้า
งั้นขอละ
อยู่ในห้องบ่ลูกห้องห้องที่พ่อใหญ่เก็บของไหมมาไหมบ่เอาไว้ไหมอ่ะ
หาเบิ่งมันก็อยู่จั่งซั้นล่ะ
อุ๊ยว่าสิไปซื้อไหมรู้ไหม
เอาตัวหนึ่งอยู่หลังรถนั่นเด้อยู่ในซองอ่ะ
กางเกงยีนนะ
อืม
บ่คนละอัน
ว่า
ขาหมากอันนั้นขากระบอก
อืมไป
ปิดคลิป บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย